สวัสดีค่ะ พี่ชื่อโตค่ะ เรียกพี่โตก็ได้นะ พี่สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่เว็บไซต์ dektalent.com ค่ะ
ข้อ 1282 ค่ะ ข้อนี้นะคะให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันก็คือให้ diff นั่นเอง ทำได้ 2 แบบนะคะ จะ diff ผลคูณนะ มองตัวนี้คูณกับตัวนี้ หรือจะคูณกระจาย พี่ว่าคูณกระจายง่ายกว่า เราก็มาทำนี้ก่อน y คูณกระจายเข้าไป ก็เป็น 3x ยกกำลัง3นะคะ ลบด้วย x กำลัง2แล้วก็ค่อย diff ก็ได้เป็น 339 x กำลังลดลง 1 ก็เหลือ 2ลบด้วย 2เอาลงมาข้างหน้า 2x ยกกำลัง 1 ก็ไม่เขียนละ ก็ตอบตัวนี้นะคะ 9x กำลัง2ลบ 2x ก็ตอบข้อ 1 ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถที่จะเข้ามาถามพี่ได้โดยตรงนะคะ ที่เว็บไซต์ dektalent.com หรือจะเป็น Twitter หรือว่า Facebook ของพี่ก็ได้ค่ะ